สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับผมจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับสวยงามอีกหนึ่งเขตเลยนะครับเซลวอมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้านะครับคันนี้เป็นของคุณพ่อคำพันธ์นะครับคุณพ่อคำพันธ์ก็ได้นำรถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับมาตีเทิร์นเป็นคันนี้คันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับผม อ่าเลิกงามยามดีเลยส่งวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่าส่งอยู่บ้านซ้ำบอนตำบลห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคำพันธ์หลายๆเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูที่ให้เซวอดูแลโอเคเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผม อ่าแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น เอ็ม แปดแปด ศูนย์แปด นะครับผมขนาด แปดสิบแปด แรงม้า อ่าคันนี้เป็นของคุณพ่อคำพันธ์นะครับผม สวยงามเลยนะครับผมมาฮอดหาโมงเช้านะครับ นี่ของคุณพ่อได้นำรถคันนี้เลยนะครับผม เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ มาตีเทิร์นเป็น คูโบต้า เอ็ม แปดแปด นะครับผมขนาด แปดสิบแปด แรงม้านะครับ ตัวรถใบมีดนะครับ กะตีเทิร์นกับตัวรถใบมีดเหมือนกันนะครับ ลูกค้าจะใส่อุปกรณ์อันเก่านะครับผม เซวอก็รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็ทักมาหาเซวอได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เอ็ม แปดแปด นะครับผม ศูนย์แปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้า ตัวรถใบมีดนะครับ อ่า เอ็ม เจ็ดสิบ ตีเทิร์นก็ตัวรถใบมีดเหมือนกันนะครับ มือนี้เซวอมากับสร้างบอยนะครับ สวยงามเลยนะครับผมวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ทรงอยู่บ้านซ้ำบางนะครับ ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับผม นะครับผมหลังจากที่เอารถ คันใหม่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะนำรถที่ลูกค้าตีเทิร์น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับกับร้านเฮ้านะครับ รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับว่าจะเป็นค่าย ค่ายสีส้มสีเขียวสีแดงสีฟ้านะครับรับเบิดเลยนะครับ อ่ามาเปลี่ยนเป็น อ่าครอบครัวกับคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ คันนี้ก็สิบกว่าปีนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ รุ่นเก่านะครับผม โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นซิงเกิลเดินหน้าถอยหลังตัวนี้เนาะ แอร์ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา เปิดไฟหน้า ตัวนี้จะเป็น
หนีหลาย
มื้อใดเขา อั่น ส่งมารอดพู้นล่ะ เขาเอาคืนรถมื้อนั้นล่ะคือรถบ่เหลือเรือนนี่
ที่ว่าหอนนี่ติ เบกลิดอ่ะ
ติดแบล็คลิสต์เลยล่ะ
คันเขาอีแคบนั่นอืม
ครับใช้ตัวนี้ก็คือ จะเกินที่ต่ำกว่าหนึ่ง น้ำมันตัวนี้น้ำไม่เป็น ตัวนี้เขาก็จะเอามา
ครับอ่ามื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับผมคูโบต้ารุ่น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ขนาด แปดสิบแปด แรงม้าให้กับคุณพ่อคำพันธ์กับคุณพี่กับคุณแม่เนาะครับผม นะครับอ่าของเฮานี่ก็เอาเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ เนาะครับมาตีเทิร์นคุณพ่อ
ครับ
นะครับไปยังคือได้เอามาตีเทิร์นครับพ่อ
แต่แต่ใส่รุ่นใหม่ๆลองเบิ่งนะเออเพื่อขับสบายกว่าเก่าเนี่ย
<laughs> ครับ อืมคันเจ็ดสิบนี่ก็หลายปีแล้วเนาะเริ่มจะได้ซ่อมได้ยังแล้วเนาะครับ
แม่นเริ่มที่
อ่า ครับเริ่มจะขับยากแล้วก็ได้ได้
แม่นครับเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นคันใหม่นะครับกะเลิกงามยามดีเลยนะครับวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งอยู่บ้านซ้ำบางตำบลห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยเนาะครับผม
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคำพันธ์ขอบคุณพี่กับคุณแม่ได้หลายเด้อครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้เยี่ยมใส่กล้องนะครับ เยี่ยมครับ